โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Ark PC กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะผมพี่มีแผนจะไปจับตระกูล Celestial อีกแล้วนะผมนั่นก็คือ Celestial Allo นะผมว้าว ก็พี่เจอเจ้าอัลโลนะผมอยู่ตรงเนินเขาตรงนู้นนะผมเดี๋ยวพี่จะพาไปจัดการเลยนะผมตอนนี้เราก็ได้ Celestial มาแล้ว5ตัวนะผมต้องรีบสะสมให้มันครบนะครับผมจะได้ไปแบบ ตระกูลอื่นต่อนะเหลืออีกไม่กี่ตระกูลแล้วนะผมเดี๋ยวก็ใกล้จะสิ้นสุดมอสแล้วนะผมก่อนจะไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับผม มาวันนี้ เป็นไงนี่ครับผมนึกถึงคลิปที่แล้วใช่ไหม <laughs> เจ้าเล็บยาวนะผมพลังขึ้นเต่านะดี ดี โอ้โห โอ้ ว้าว บอกเลยว่าว้าวนะผม อ๋อฮะ ฮึบ ปันปันปัน โอ้โหอย่างชอบนะผมพอๆกับไอ้นี่ป่ะ นี่ เจ้าเสือน้อยนะผม นี่ บึ้ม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 เจ้าเสือน้อยคือปล่อยสี่นะผมไอ้นั่นปล่อยรัวนะฮะโอ้โหแต่ความแรงพอๆกันนะผมนี่เป็นไงเป็นไง พลังมันได้เว้ย อยู่ไทยหนูไม่มีอะไรไปข่มกับเขาหรอกใช่ไหม <laughs> หนูไม่มีอะไรไปเกะรับเขาใช่ไหมของเราเป็นแนวแบบว่าให้คนอื่นกลัวไง นั่นนะนั่นนะบัฟพลังด้วยนะผม นี่เป็นไง นั่นแหละหนูใช้พลังอย่างนี้พอแล้วใช่ไหม หนูก็มีความโหดในตัวหนู <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวมันต้องขึ้นทางเขานู้นไป จะเอาตัวอะไรไปดี โอ้โหไททันยังยืนตั้งงานอยู่เลยนะครับผม <laughs> มันต้องขึ้นเขานู้นเขานู้นต้องเอาตัวบินไปไหม เอาตัวบินอยู่ไหนวะเนี่ย มานี่เนโคติก ปึ๊บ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  Necrotic Wyvern ครับผม มา จัดครับผม ต้องบินสูงหน่อยนะความจริงกว่าจะออกจากบ้านได้ไม่รู้ทางไหนนะผม <laughs> ดูดิวิ่งทางนู้นทางนี้นะผมเดี๋ยวหลงนะฮะ อ๋อเราต้องวิ่งลงมานี่ใช่ไหมเราก็ลงมานี่ใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวขวานี่ใช่ไหม เป็นแล้วครับผมเป็นแล้วเฮ้ยโอ้โห อะไรอีกวะนั้นน่ะ อะไรเฮ้ยโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว เผาไว้ดิลูกเผาไว้ดิเผาไว้ดิ เฮ้ยมันยังไม่ตายนะน่ะ มันยังไม่ตายนะนั่นมันยังไม่ตายนะนั่นใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวสถานการณ์แบบนี้อะผม สถานการณ์แบบนี้โอ้โหชัดเจน เป็นไงเป็นไงเป็นไงกิฟฟิน Celestial เหรอ นี่ Necrotic โอ้โหมาเป็นกองเลย มาเป็นกองเลยเอาดิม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 าดิ โอ้ยเจอไฟโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเจอไฟไม่มอดหน่อย นี่นะนี่นะ นี่นะอย่าห้าวกับพี่อย่าห้าวกับลูกพี่ไอ้หนูโอ้โห ไฟไม่ไหม้ข้างบนด้วยนะผมโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยดิ Wyvern Minion อย่ามาห้าวกับพี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหยังเหลือ Seeker เหรอยังเหลือ Seeker เหรอยังเหลือ Seeker เหรอมาดิก็มาดิ ก็มาดิครับผมเผาดิเผาดิเป็นไงเผาดิเผาดิ นี่นี่นี่ไงนี่ไงยัดไปดิยัดหน้าไปดิโอ้โห โหดเกิน ลูกพี่มันโหดเกิน <laughs> โอ้โหสถานการณ์แบบนี้ชัดเจนเลยครับผมว่ามันมีตัวอะไรอยู่แน่เลย ตัวที่ทุกคนก็โอ้โหคลิปที่แล้วเพิ่งล้มมันไปกว่าจะล้มได้โอ้โหมันมาแล้วไง อีเลยหลบดิหลบดิหลบเดอะแมทริกเฮ้ยแล้วพี่ตายโอ้ หลบตั้งแต่คลิปที่แล้วนะผมยังอยู่เลย <laughs> ก็มาดิครับ Wyvern กระโปงโปง ก็มาดิครับ Wyvern กระโปงโปงดูด้วยว่าพี่ใครโอ้โหยิงนี่ไงยิงแล้วตกดิแล้วก็เผาแล้วก็เผาดิแล้วก็เผาดิ ดินี่เป็นไงเป็นไง ฟุบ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 นี่ Wyvern เหรอ Wyvern Celestial เหรอฮะเป็นเองเป็นแค่ลูกกระจอกไม่ใช่ตัวจริง เองเป็นแค่ลูกกระจอกไอ้หนู โอ้ยเอาแล้วครับผมเอาแล้ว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 บินบินบินฟุบฟุบฟุบ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเป็นไงเจอไฟไม่มอดเป็นไงอ่ะ เขาเรียกว่าเทวีสุริยาไอ้หนู นี่นี่นี่เผาซ้ำบินมาเผาซ้ำแหมมันดุจริงๆเว้ยไอ้ปองไอ้ปองออกดิไอ้ปองออกดิเฮ้ยไอ้ปองมันไม่ทำอะไรเราปล่อยมันไปครับผม เฮ้ยพี่เห็นอยู่แถวนี้จริงๆนะเว้ย แต่ตอนแรกพี่ไม่เห็นไอ้ Celestial ไอโอเฮ้ยโอ้โหมีศพตายตรงนี้นี่ไงนี่ไงพี่เห็นมันแล้วครับผมนี่ไงตัวน้ำเงินอ่องจ่องเลยนะฮะ โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยแต่จริงๆพี่ไม่เห็น Celestial นะตอนแรกอ่ะเอ้ยโอ้โหเจออีกตัว อ๋อไอตัวนี้สีขาวนะผม สีน้ำเงินกับสีขาวไหนที่กว่าวะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยบิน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 โอ้โหเอาแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหตัวนี้ไม่ใช่ลูกกระจอก ยิงมายิงกลับดียิงมายิงกลับดีไอ้หนูยิงมายิงกลับดี ยิงพี่เหรอเมื่อกี้ยิงใครเมื่อกี้ยิงใครเหรอเมื่อกี้ยิงใครเมื่อกี้ยิงใคร ไอ้โจ นี่นี่นี่ ยังไง นี่เดวีสุริยาเป็นไงอะ มันจะตายเอานะน่ะจะจับมันไหมน่ะสรุปจะจับมันไหมน่ะ ทีนี้โอ้โห โอ้ทำไมเลือดเองเด้งเร็วจังอะ เอาดิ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 อโลอโล อโลโอ้โหเฮ้ จะจับเองอยู่นะเนี่ยสีน้ำเงินขาวก็เท่นะเว้ยเดี๋ยวไปดูตัวนู้นก่อนเลยเว้ยโอ้ยโอ้โห บินไม่ขึ้นเลย <laughs> เฮ้ยใช้พลังบินไม่ขึ้นเลยเดี๋ยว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  ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนเดี๋ยวไปดูตัวนู้นครับผมตัวไหนเลเวลเยอะอะตัวนั้นนะ มันจะตายเอานะลูกพี่เนี่ย610เอาไอ้นี่เลเวลเยอะกว่า เอาตัวนี้ก็ได้ ตอนแรกไม่เจอ Celestial นะ Celestial เกิดมาจะแบบ โกงเลยมาถึงอะ ไปลูกพ่อกลับบ้าน ไม่ต้องห่วงพ่อแค่นี้สบม ไปแล้วผมลูกเอาครับผมตอนนี้พี่จะต้องอยู่ที่สูงเอาไว้นะฮะ มา สีน้ำเงินจัดเลยนะผม Celestial สีดุด้วย แต่สีขาวก็สวยนะเมื่อกี้ก็สวยนะผม แต่มันจะเอามาเล่นเป็นแบบว่าอะไรพวกฝูงแล้วแบบคำรามไม่ได้นะมันเป็น Celestial เอ้ยต้องอยู่โดดเดี่ยวครับผม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาแล้วเอาแล้วเอาพี่เหรอนี่อ๋อมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้จะทำพี่เอาดิมาดิมาดิมาดิไอ้หนูนี่ยิงยัดไปไงเขาเรียกว่ายิงยัด กว่าค่าสลบจะขึ้นเต็ม6.3 ล้านอะ เอาอุ้ยโอ้โห โอ้โหกูโดนแล้วไงโดนแล้วไงโดนแล้วไง โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ปลอดภัยเขาบอกงั้น ใครเขาว่าใครเขาว่าใครเขาว่าใครบอกเขาว่าใครบอก แล้วผมวิ่งแบบนี้เหมือนจะสลบเรียบร้อยไปดีเรียบร้อยไปดี โอเค โห ค่อยง่ายหน่อย เดี๋ยวพี่ว่าพี่จับ2ตัวเลยดีกว่านะ อโลมันต้องมาเป็นคู่ปะวะเกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห มาจัดเลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอยู่ไหนอยู่ไหน ปึ๊บปึ๊บ กินอิ่มนอนหลับอยู่กับพ่อกินอิ่มนอนหลับบอกเรียบร้อยครับผม มาแล้วครับผม Celestial Allo นะโอ้โห อย่างเท่ ตัวนี้มันสีน้ำเงินทั้งกายและใจจริงๆนะฮะแม้แต่สีตาก็ ใช่ครับผม <laughs> มาพ่อมีที่ขี่แล้วพ่อมีที่ขี่อันเดียวด้วยนะเอ๊ะ จะจับสองตัวก็ไม่ได้อีก มาแล้วมาแล้วจัดครับผมโอ้ย โอ้มันเท่นะอันโลเนี่ยอันโลความจริงพี่ก็ชอบนะถ้ามันแบบว่าเป็นอยู่เป็นหมู่คณะนะผมแล้วคำรามมาอย่างเท่จัดครับผม นี่ไงนี่ไงเป็นไงอะ ดูความเท่ของเขา นี่ดูความเท่ของเขาโอ้โห อย่างเท่ครับผมทุกคน โอ้โห มาเรามาลองท่ากันครับผมคลิกซ้ายกัด ตามสเต็ปเดิมครับผมคลิกขวา โอ้โห อ๋อพ่นไฟแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว แก๊สหมดหรือเปล่าลูก แก๊สหมดหรือเปล่าลูก ทำไมมันพ่นแค่นี้อ่ะโอ้โหพี่ว่าแก๊สหมดแน่เลยว่ะทุกคน ปกติตัวอื่นก็จะพ่นแบบฟูฟูนะผมโอ้โหดูมันพ่นแบบเหมือนแก๊สหมดครับผม <laughs> ยังมาแซวลูกอีกกดซี โอ้โห โคตรเท่ บอกเลยว่าโคตรเท่ อีกทีอือหือสะดุดเลย <laughs> คอมพ่อสะดุดเลยไอ้หนู มันเป็นพลังอะไรวะระเบิดตึ้มระเบิดตัวเองเหรอใช่ไหม โอ้โหอย่างเท่อะ อย่างเท่อะกด X ไม่มีอะไรแล้วครับผม Ctrl X Ctrl R ไม่มีนะ มาแล้วครับผมบัฟเขานะครับผม โอเคนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ หวังว่าจะไม่มีอะไรแล้วนะโอเคมีเท่านี้ครับผม นี่โอ้เป็นท่าบึ้มครับผมพลังเขานะฮะ มาเอาแล้วมาอะไรนอนนั่นน่ะ โอ้โหถึงก็ตายเลยครับผม ตรงนี้ไอตัวพวกนี้ มาแล้วค่ะคืออัลโล อึ๊บ นี่ไงนี่โอ้โหโคตรแรง โคตรแรงครับผมโอ้โห อัลโลอีกตัวมาช่วยไหม ไม่เอาอะเดี๋ยวลูกเราจะแบบว่าไปบวกกับเขาทั่วนะผมอัลโลตัวนั้นอะ ใช่ไหม จับอะจับได้จับอะจะให้จับเฉยๆนะ มา พอเวลาไปบวกกับเขาแล้วมันจะแบบไม่กดไอ้นี่ไงกดตีมันจะไปตีมั่วตีโดนอีโดไงจับกลับบ้านก็ได้ครับผม มันก็น่าเหลือเกินนะเอ้ยหนู Passive Stop it เดี๋ยวพ่อถลายเองเดี๋ยวพ่อถลายเอง นี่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 มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดินี่อุ้ยอุ้ยจุบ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  จุบจุบจุบอยู่ไหนอยู่ไหนเอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหนเอาอยโอ้โหแวะมีแวะ มีแวะทานข้าวเหรอโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาดิ เอาดิเอาดิครับผมโอ้ยโอ้ยมาไม่โอ้โหกูเกือบแตก ดีนะอยู่ไกลโอ้โหมานี่ก็มาดิครับผมอย่างนี้วิ่งยาวๆนะเอ้ยอย่าไปทางนู้น ขอร้องเราอย่าไปทางนู้น มึงหลับแถวนี้เถอะ หลับแถวนี้เถอะหลับแถวนี้เถอะ เรียบร้อยครับผม หลับแถวนี้นะ เอ้ยพวกนั้นอยู่ตรงนู้นครับผมเดี๋ยวพี่จับกลับบ้านก่อนสีสวยแล้วสีสวยทั้งคู่เลยครับผม โอ้รีบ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 ตัวนี้ไม่มีที่ขี่ด้วย เออนั่นแหละมาแล้วลูกมานี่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 มาที่ปลอดภัย มาที่ปลอดภัยเข้าไว้เออหนู เดี๋ยวพ่อค่อยพาไปเล่นฟาร์มเลเวลทีหลังนะ เอ้ยยะ เอ้ยยะ โหยตัวนี้ก็สีสวยนะผมทุกคน ใช่ไหม ขาวน้ำเงินโอ้โหมานี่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  มาลองเปรียบเทียบสีดิ มาลองเทียบสีดิตัวนั้นด้วย นั่นละโอ้โห เอาครับผมทุกคนโอ้โหสีน้ำเงินก็ ดุนะผมรู้สึกดุดันเลยนะฮะแล้วก็ไอ้สีน้ำเงินขาวนี่มันก็แบบ สวยดีนะ สวยคู่เลยครับผมโอ้ยโอ้โหเอาแล้วแรปเตอร์ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โห ไม่เอาสิหนู พ่อแค่โดนกัดทีเดียว หนูกัดมันก็ตายแล้วไม่เห็นต้องซ้ำมันเลยลูก <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกเหมือนไอ้ มันมีชื่อของเดโมนิเกะอยู่แถวๆนี้ตายเลยเหรอวะ อยู่ไหนวะเฮ้ย โอ้โหพลังก็ช่างเหลือเกินนะครับผมโอเคโอ้โหมาเป็นคู่ครับผมวันนี้แต่พ่อไม่เอาเป็นคนคู่นะ โอเคนะ เดี๋ยวพ่อขอไอ้ตัวนี้ขี่ไว้ก่อน ไปหนู บ๊ายบาย เออนั่นละนั่นละโอเค หิวอ่ะ มีเนื้อให้กินไหมเนี่ย เออนี่มันไข่โอเมก้าครับผมจัดดิจัดดิเป็นไงอ่ะ เป็นไงหิวก็กินไข่โอเมก้าไม่ได้เอาเนื้อมาด้วยโอ้โห ปกติพี่สายล่าอย่างเดียวนะผม ARK PC เนี่ยพี่ไม่มาสายนั่งกินเนื้ออะไรนะผม มาต้องจัดแล้วแหละ แถวนี้แถวนี้ อุ้ยเราต้องฟาร์มเวลแถวนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวค่อยไปตบลูกน้องของไอ้เจ้า นี่โอ้โหขนาด แก๊สหมดแต่แรงนะเว้ยแก๊สหมดแต่แรงนะเว้ย เอาผมมาเจอพวกเจ้าแห่งไฟอย่าง Demonic กัน เดี๋ยวไม่ได้ตีเอามาดิ บอกให้มาดิบอกให้มาดิ บอกให้มาก็มาดิโอ้โหเอาแล้วผม หุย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 ไปติดตัวนิดนึงครับผมนี่ใครว่าแก๊สโดบดใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่าไฟล่องหน พ่อไม่เข้าใจเองนะผม <laughs> พ่อไม่เข้าใจหนูเองใช่ไหมเขาเรียกว่าไฟล่องหนเนาะนี่ใหญ่เห็นไหมมันล่องหนนะผมนี่โดนบ้างไม่โดนบ้างนะผม แล้วผมอุ้ยโอ้โห มาดิมาดิตรงนั้นน่ะอินโดแถวนั้นน่ะมาดิ ยังไม่ up level ด้วยมาดิ อย่าคำรามอย่าคำรามให้ใจเสียอย่าคำรามอย่าคำรามให้ใจเสีย นี่ไงอย่าคำรามให้ใจเสียบอกดิโอ้โห เอาผมเฮ้ยมา Demonic ยังไงมา Demonic ยังไงครับมา Demonic ยังไงครับ นี่ อีเป็นไงเป็นไงท่าของเรานะผมมัน slow ด้วยนะผม มาดิอินโดก็มาดิก็มาดิโอ้โหอินโด อินโดมินัสเล็กเหรอ นี่เป็นไงเป็นไงเจอไฟล่องหนไปดิ เจอไฟล่องหนโอ้โหล่าเป็นหน้ากองนะผมตรงนี้นี่ขนาดยังไม่ up level เลยนะ บางคนถามทำไมพี่แบบไม่ชอบ up level ไดโนเสาร์นะผมคือพี่อยากให้มันสู้แบบพอเห็นสูสีไง พอได้ตีได้อะไรบ้างนะผมเดี๋ยวพี่ up แล้วมันจะแบบโหดเกินไปครับผม จัดมา หมาผมพร้อมแล้วนะฮะนี่เต็ม max โอ้โห มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ก็มาดิก็มาดิเฮ้ยไอ้เจ้าอินโดมินัสเล็กซีเลเทียล เฮ้ยโอ้โห โหหนามันมาถึงนี่ ปล่อยลูกมา ปล่อยลูกๆเองมา ข้าไม่อยากจัดการเองตรงนี้นะ แค่คำรามก็ที่ คือบางคนบอกให้จับมันเดี๋ยวได้จับแน่ครับผมใจเย็นนะฮะจับแน่นอนแล้วผมเมื่อคลิปที่แล้วตีมันแล้วทำไมไม่ได้ของวะ ขนาดว่าโอ้โหมันตามไล่ <laughs> ไอ Demonic นะผมยังได้ของเลยอะไอ้นี่ไม่ได้ของเฉย เฉียดไปเฉียดไปทีเฉียดไปทีโอ้โหมาแล้วครับผม จังหวะนี้โอ้โหคุณ <laughs> นึกว่าสมรภูมิโอ้เอาแล้วครับผมเอาแล้วเอาแล้วมานี่มากองกันปึ๊บ นี่ไงนี่ไงนี่ไงกระเด้งไปดีกระเด้งไปดี โดโดโห พะโด โอ้โหกระเด้งไปดีมาไฟล่องหนนี่ไฟล่องหนเป็นไงเป็นไงฮึบนี่ระเบิดตัวเองครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเผาลูกๆเองหมดแล้วไอ้หนูโธ่ ปล่อยลูกน้องมาโอ้โหมัน buff พลังครับผม buff คืน buff คืนนี่ buff คืนนี่ มาดิ นี่ไงนี่ไงไฟล่องหนไงเป็นไง โอ้ยมาอีกแล้วครับผมโอ้โหหลายชุดเหลือเกิน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหมาเป็นกองเลยรอบนี้ฮึบนี่ไงนี่ไง โอ้ยโคตรโหด นี่ไงนี่ไงไฟล่องหนไปดิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเป็นกองเลยนะผมตาศพนะฮะลูกน้องเองมันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้หนู นี่ข้าจะจัดการเองก็ได้นะดี ดีดีวิ่งบานครับผมอาเจนตัวนั้นอาเจนตัวนั้นช่างหงอยเหงา นี่ไงช่างหงอยเหงาไง มาดิมาดิวิ่งวนวิ่งวนให้เรียกลูกน้องมาดิเอาดีครับผมโอ้โหเป็นไงหยอกล้อหยอกล้อกันโอ้โหหยอกล้อกันราชานะผม เอามามา โอ้ยโอ้ยมันใส่ตูดมันใส่ตูดเดี๋ยวพี่เนี่ยจะตายก่อนฮึบนี่ไงนี่ไงเป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงอะ พอละมั้งพอละมั้งทุกคน พอปะโอ้ยโอ้โหตะโลเลยโอ้โหเดี๋ยวตายเอา เฮ้ยออกดิ ไปดิลูก โอ้โหโอ้โหโดนมันกัดเล่นโดนมันกัดเล่นโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับผม โอ้โหโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ อาเจนช่างหงอยเหงามานี่อาเจน โอ้โหบึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มไปดีบึ้มบึ้มไปดีบึ้มบึ้มไปดีโอเคโอ้โหวันนี้ไม่มี origin มาให้ตีแล้วผมทุกคน แต่แค่นี้ก็น่าจะพอแบบ ได้เตี่ยแล้วใช่ไหมไปแล้วครับผมหนี <laughs> ปิดคลิปกันดีกว่าครับผม โอเคเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ครับผมเป็นการจับเจ้า Celestial Allosaurus นะผมว้าวก็ต้องบอกเลยว่า โหดจัดจริงๆนะผมโหดจริงๆเฮ้ย คือพลังไฟล่องหนของเขานะผม <laughs> ไฟล่องหนนะตั้งชื่อท่าให้ลูกไปแล้วนะผมแล้วก็พลังระเบิดตัวเองนี่ต้องบอกได้เลยว่า ลากเป็นหน้ากองนะผมโอ้โหคือแบบตัวไหนก็เข้ามาเถอะจริงๆบึ้มดีเดียวนะหายนะผมแล้วพลังตอนยังไม่ up level อย่างโหดนะผมแล้วพอ up level โคตรโหดครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจบคลิปนะผมเดี๋ยวพี่พาอีกตัวไปแบบฟาร์มเลเวลต่อนะผมก็ กำลังมันเลยแต่ไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย